โอ้โห โอ้โห ว้าว ตัวเดียวจบครบทุกฟังก์ชัน กับกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ Dengo Competition ที่มาพร้อมกันถึง 2 กล้องหน้าและหลัง ดีไซน์บาง น้ำหนักเบาที่สุดในโลก สว่างตั้งแต่หน้าจอ คมชัดเห็นเลขทะเบียน ดีจริงไม่ได้โม้ เรื่องความชัดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะสำหรับกล้องรุ่นนี้ให้ความคมชัดระดับ Full HD เห็นเลขทะเบียนสำหรับตอนกลางคืน กล้องตัวนี้ก็ไม่กลัวความมืดเลย บันทึกสว่างเก็บครบรอบถนนแน่นอน เห็นไหมคะ บันทึกได้ชัดจริง สว่างจริง ไม่ได้โม้ค่ะ ดีไซน์ใหม่ไม่เหมือนใคร แถมบางกว่ากล้องทั่วไปถึง 2.5 เท่า เบาและบางกว่าจริงๆ ไม่กดทับกระจกเดิมแน่นอนค่ะ ถ้าเราติดตั้งกล้องรุ่นอื่นที่มีน้ำหนัก กระจกรถอาจจะเสียหายได้ แต่ถ้าเป็น Dengo Competition กระจกปลอดภัยแน่นอน เพราะมีน้ำหนักเพียง 200 กรัมเท่านั้น สำหรับการติดตั้งก็ง่ายสุดๆเลย ทำเองได้แค่เสียบเมมลงไปค่ะ แล้วครอบทับกระจกเดิม เชื่อมสายชาร์จ และสายกล้องหลัง เชื่อมต่อกับที่จุดบุหรี่สตาร์ทรถง่ายๆแค่นี้ กล้องก็ทำการบันทึกให้คุณทันทีเลยค่ะ
เดนโก้สวัสดีค่ะโปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอด
และทีเด็ดสุดๆสำหรับกล้องรุ่นนี้ในราคาสุดคุ้ม แถมมีกล้องหลังมาให้อีกด้วย เมื่อเชื่อมต่อเข้ากับกล้องจะแสดงผลให้แบบนี้เลยค่ะ แถมยังบันทึกได้ชัด กลางคืนก็สว่าง และที่สำคัญกล้องยังกันน้ำได้ และสามารถเชื่อมต่อเป็นกล้องถอย ที่มีเส้นกำกับเวลาถอยรถให้คุณแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่กลัวว่าติดตั้งไปแล้วเนี่ยจะใช้งานยากไม่ต้องห่วงเลยค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับเมนูภาษาไทย หน้าจอกว้าง 3.5 นิ้วทำให้ตั้งค่าได้ง่าย กดปุ่มง่าย รับรองได้ว่าใช้งานได้สะดวกแน่นอนค่ะรวมไปถึงบันทึกขณะจอดรถ ถ้าใครไปจอดรถในที่สาธารณะหรือว่าข้างทาง แล้วมีใครมาทำอะไรกับรถของคุณ กล้องจะเปิดและทำการบันทึกแบบนี้ โอ้โห นี่ไงคะ กล้องจะเปิดบันทึก พร้อมกับล็อกไฟล์ให้คุณด้วยฟังก์ชัน G Sensor ไฟล์ไม่หายอย่างแน่นอน มีหลักฐานเป็นพยานปากเอกได้ดีจริงๆค่ะ ว้าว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 กล้องติดรถยนต์2กล้องหน้าหลังที่คุ้มที่สุดในโลก ดีไซน์บางเฉียบ บันทึกคมชัด สว่างกลางคืน กระจกสีประหลอด จอซ้าย เลนขวา ออกแบบมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ เหมาะกับคุณที่สุดแล้วในยุคนี้สำหรับใครที่สนใจ รุ่นนี้มีวางจำหน่ายแล้วในราคาปกติ 3,990 บาท แต่ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่เท่านั้น เราจัดให้ในราคาพิเศษ 990 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 990 บาท พิเศษสำหรับคุณเท่านั้น พิเศษที่สุด เราส่งความสุขให้ลูกค้า ด้วยบริการหลังการขายตลอดการใช้งาน พร้อมรับประกันให้คุณถึง 1 ปีเต็ม จะส่งรวดเร็วให้คุณถึงหน้าบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อพิมพ์สนใจลงใต้คลิปนี้เลยค่ะ สั่งด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด ดีจริง ไม่ได้โม้
Dengo ตัวจริงที่ Big M มั่นใจ